ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดี พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม
พี่จะย้ายบ้านพี่จะย้ายบ้าน
กับเกม Minecraft นะครับ วันนี้เราก็จะมีภารกิจ ที เอ็น ที นะครับ คุณผู้ชม ผมว่า ไม่มีคนกดเลยผมเยอะ อี พี หน้าผมจะเปิดหน้านะครับ อ่า หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าผมนะครับ
ทุกคนไม่เคยเห็นหน้าแก
ยกเว้นครอบครัวผมครับ แล้วก็แบบคนในหมู่บ้านครับ
แล้วก็เพื่อนแก
ใช่
แกไม่โง่
แล้วก็คุณครูนะครับ
แกมันโง่จริง
คุณครูแล้วก็รุ่นพี่ที่โรงเรียนนะครับ เพราะว่าเคยเห็นหน้ากัน แต่ไม่รู้จักกันแค่นั้นเองครับ ภารกิจ ที เอ็น ที ของเราก็คือ เราก็จะไปแบบ เนี่ยครับเราก็จะไปแบบ โอเค เรียกว่ายังไงดี ถ้ามีเสียงรบกวนหรือผมพูดค่อยก็ต้องขอกราบเท้าขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชม
โอ้กะเพราเลยเหรอ
คุยใครจะทำใครก็เฮล แล้วก็จะเลือกขุดที่ภูเขาครับ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเบดร็อกนะครับ เอ้า โอเคครับงั้นขอตัดย่อนิดนึงนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมต่อไปครับ วาง ที เอส ถ้าใครคิดว่าแบบ ถ้าใครภาษาคนไทยเหมือนผมก็จะเข้าใจนะครับ อะไรเนี่ยโอ้โหแบตหมดไวจริงๆทำคลิปคลิปแต่ละครั้งเนี่ย สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือ แบตหมด ภารกิจของเราก็คือเราก็จะฝังฝังฝังแบบ ชาววิลเลจเจอร์ไว้ในนี้สองตัว ไม่สิสิบแปดตัว อะไรกันเนี่ย นี่นะครับจากนั้นก็ เอาไข่ของชาวบ้านนะครับไม่ไม่ใช่ไข่แบบนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ไข่วินเจอร์
ไม่ใช่ไข่แบบนั้นคนละไข่กัน อะไรกันเนี่ย เพื่อความเร็วผมก็จะแบบวาง ไข่รัวๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมพอเพียงเพียงพอแล้วครับ เอาไว้ครับ ฟิชวินแอนด์สตีได้เลยครับผม โอเคครับเหลืออีกพวงนึงครับแต่พวกนั้นมันกระเด็นออกไป นี่ต้องสนใจนะครับอันนี้ก็คือแบบ ผมอยากทำรั่วไว้นะครับ เมื่อกี้ครับเจอแรกก็คือ ราพิษครับ กันว่าเราจะเจอเพชรไหมครับ ฟึบ โอ้ โอเคครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่เจอเพชรเลยแม้กระทั่งศูนย์เม็ดนะครับ เอาไว้นะครับเราก็จะมาระเบิดใต้นี้กันต่อ ต่อไป
มีแต่ไม่เก่งค่ะ
นี่ ผมไม่อยากแบบ ทำคลิปสั้นคลิปสั้นเกินให้เปลืองเวลานะครับ ต้องทำคลิปยาวๆสักประมาณสิบสี่สิบห้านาที
เป็นไรค่ะ
ตืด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 
จะไปที่ทำอะไรสิ
นะครับก็ทำต่อนะครับ แต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิม เรื่อยๆนะครับ
จะไปที่ตรงจ้า
อันนี้ เบสร็อกเป็นเบส ใครคิดว่าผมแบบพูดมากปากเหม็นก็ต้องขอโทษด้วย นี่ครับทุกคนครับ ข้างนอกนี่ คุณผู้ชม โอเคมาถึงบนภูเขานะครับแล้วก็ ต่อไปนะครับเราก็จะเอา สวิตช์มาครับ แล้วก็ความแม่นยำธนูเล็กน้อยนะครับ แบบนี้ก็เกิน ฟึบ โอเคครับผม ติดแล้วนะครับ เย้ ต่อไปนะครับมีภารกิจนะครับก็คือปิดน้ำก่อนนะครับคุณผู้ชมครับปิดน้ำกับปลาวาไว้นะครับ โอ้ น้ำ ตัวจะตก น้ำยังไม่ถึงใจ ปุ๊บ ทำไว้ปิดกั้นน้ำไว้อย่าทำเป็นเขื่อน ต่อไป ดูระวังเอาไว้นะ ถ้าใครพาปิดลาวาด้วยน้ำ โอเค เมื่อกี้ก็ได้ ขอโทษด้วยนะครับ เผลอโดนนะครับ แบบนี้ก็เฟเหลือเกินอุตส่าห์ชาร์จ อ้าว น้ำ มันมีต้นเกิดมาจากที่ไหนกันครับคุณผู้ชมครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับคุณผู้ชมครับ ปิดไว้แล้วนะ มันมาจากที่ไหนอ่ะคุณผู้ชมถ้าใครรู้ ก็ คอมเมนต์ข้างล่างก็ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องแบบ สำรวจใต้นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เจอแร่ทองอยู่นะครับ มีลาวาไหลช้าจังวะ อาจจะ ถ้าเราไม่อยากให้เลย ว่าพี่ทีมผมไม่อยากให้น้ำมันแบบไหลลงมาที่ เราก็จะแบบ ครับผมก็จะทำแบบเป็นเขื่อนไว้แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ มันเขื่อนไว้แบบนี้ นะครับ ในวิชั่นครับผม แดด
เดสันติภาพ
เรียนคือสองพันปี โอเคครับ ก็ปิดน้ำไว้กั้น กั้นให้ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อย่างนั้นก็รอจนกว่ามันแบบเสร็จนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนครับยังไม่ปิดคลิปนะครับผมเจอ อาจจะ งั้นขอปิดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ